ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ Euro Focus นะครับ EP นี้มาว่ากันที่คู่ของสวิตเซอร์แลนด์เจอกับสเปนครับ คู่นี้จะเป็นเกมที่เตะคู่แรกเลยครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ ก็จะเตะช่วงเวลา 5 ทุ่มตรงบ้านเรานะครับ สวิตเซอร์แลนด์กับสเปนครับ คู่นี้ทั้ง 2 ทีมเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเอ๊ะมีใครมามีกรานิต ชาก้าที่ไม่สามารถลงสนามได้ในเกมนัดนี้นี่คือจุดเลยที่ผมมองว่าสวิตเซอร์แลนด์เองทำท่าจะลำบากแล้ว แต่พวกเขามาได้ไกลขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ ที่ผ่านมาเองทะลุมาถึงรอบนี้ได้ก็ถือว่าเก่งมากๆ ส่วนสเปนเองรอบแรกกระท่อนกระแท่น แต่ผมบอกไว้แล้วในเกมนัดสุดท้ายของ ในเกมรอบ16ทีมว่าสเปนเมื่อพวกเขาเรียกโมเมนตัมมาได้ พวกเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆ เกือบจะตายไปในเกมนัดล่าสุดนะครับสำหรับสเปนแต่ว่าสุดท้ายเองด้วยคุณภาพของผู้เล่นที่มีเหนือกว่าสำรองที่เปลี่ยนลงมาและทำงานได้ดีกว่า ก็สามารถเอาชนะผ่านเข้าสู่รอบนี้ไปได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ คู่นี้จะเป็นอย่างไร แน่นอนครับสวิตเซอร์แลนด์เองพวกเขามีทีเด็ดอยู่ที่ตัวรุก2คนอย่างเอมโบโลที่ไปกับบอลได้ดีครับเซฟาโรวิชที่เล่นในกรอบเขตโทษได้ดี แล้วก็มีตัวจ่ายบอลเข้าทำแบบชากิรี แต่สเปนเองนี่แหละครับสเปนพวกเขาดูจะแข็งแกร่งกว่า แล้วก็เริ่มจะมีโมเมนตัมการยิงประตูที่เคยเป็นปัญหาในรอบแรกมันหายไปแล้วครับมันว่ากันที่เรื่องของเกมรับแล้วว่าสเปนจะรับเหนียวแค่ไหน หลังจากนี้เพราะเกมรุกเนี่ยเห็นอยู่แล้วว่าถ้าให้ทำสเปนทำได้แล้ว ยกเว้นโมราต้านะครับโมราต้าอาจจะทำได้แล้วก็ได้ <laughs> ผมอาจจะค่อนขอดโมราต้ามากเกินไปแต่ว่าแหมหลายๆคนก็คงมองเหมือนผมแหละว่าโมราต้าเองก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่แต่ว่า สเปนตัวรุกอื่นๆถ้าให้เดินเกมรุกถ้าจะเอาเขาทำได้แล้วนี่คือจุดที่น่ากลัวของสเปนนะครับรูปเกมของสวิตเซอร์แลนด์กับสเปนแน่นอนครับสเปนเดินหน้าเข้าใส่กลางครองบอลครับทำให้สวิตเซอร์แลนด์อึดอัดอยู่แล้วสวิตเองคงต้องอาศัยเอมโบโลที่จะเก็บบอลตรงกลางแล้วพาเข้าไปสู่พื้นที่อันตรายแล้วก็ไปลุ้นจากลูกฟรีคิกลูกตั้งเตะหรือว่าบอลหน้ากรอบที่จะแทงไปให้ทางนั้นของเซฟาโรวิชหรือว่าชากิรี่จะเป็นคนตะลุยเข้าไปเข้าทำเท่านั้นแต่มันไม่ง่ายเลยครับเจอสเปนที่ครองบอลได้เหนียวแน่นแล้วก็เกมรุกฉาบฉวยเล่นได้ดีมีตัวเร็วๆอย่างฟรันตอเรสแล้วก็ซาราเบียที่โชว์ให้เห็นแล้วว่าเกมนัดที่แล้วพวกเขาผลงานดีอย่างยิ่งและน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้ด้วยนะครับ คู่นี้ ไม่น่าจะยากสำหรับหลายๆคนที่คิดว่าเฮ้ยสเปนชนะอย่างแน่นอนผมก็มองอย่างนั้นครับสเปนชนะแล้วก็ผมเชื่อว่าพวกเขาชนะขาดเกินกว่า2สกอร์ด้วย 2-0 3-1 หรือ 3-0 โอกาสเป็นไปได้ครับแต่ว่าไม่น่าจะคว่ำนะเกมนี้สเปนน่าจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ ฝากติดตาม Euro Focus ไว้ด้วยนะครับทางเพจของ Sport Bar แล้วก็ YouTube ของ Sport Bar Team นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับเรื่องของยูโรมาตามกันเต็มๆจนจบทัวร์นาเมนต์เลยครับ EP นี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ